นี่ไฮไลท์ หอมไหมคะ หอมน้ำปลาร้าไหม ย่างเห็ดต่ออีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวไม่มีเจ้าภาพ เกรงใจคนใส่ซองด้วย น้ำพริกเห็ดต้องมีเห็ดก่อนนะคะ เห็ดค่ะ เห็ดย่าง หอม กระเทียม ฝนตกยังไงก็ต้องได้ออกไปเก็บผัก ท้องมันหิวค่ะ ฝนตกลงสวนไม่ได้ ทำอาหารตามเคยค่ะ นึกเมนูอยู่ว่าจะทำอะไรดี ดูวัตถุดิบที่มีในตู้เย็น ข้างนอกในสวนมั่ง มาเลยค่ะ ป้าอ้อนึกออกละ น้ำพริกเห็ดแชมปิญองค่ะ ผักที่วิ่งไปเก็บเมื่อกี้นี่ค่ะ เปียกหมดเลย ร่มก็ไม่มี สมาชิกเอาไปกันหมดเลย เห็ดแชมปิญองค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ กระเทียมค่ะ พริกหยวกหนุ่ม มะเขือเทศอ่อน มาดูเครื่องปรุงค่ะ น้ำปลาร้า ผงปรุงรส น้ำปลา ย่างพริกย่างเห็ด เห็ดสดดีจังเลย มะเขือเทศก็จิ้มซะหน่อย เดี๋ยวแตกใส่ ย่างย่างไป ย่างให้หอม กลิ่นหอมออกนอกจอเลย ย่างเห็ดต่ออีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวไม่มีเจ้าภาพ เกรงใจคนใส่ซองด้วย ย่างหอม ย่างหอม ย่างกระเทียมต่อ ย่างวัตถุดิบสุกพร้อมตำแล้วค่ะ น้ำพริกเห็ดแชมปิยอง ต้มน้ำปลาร้าไว้เลยค่ะ นี่ไฮไลท์อาหารบ้านๆ กลิ่นหอมไหมคะ น้ำปลาร้าต้ม ก่อนจะตำน้ำพริก เรามานึ่งผักกันก่อนค่ะ นึ่งผักสุก น้ำพริกเสร็จ พร้อมกินค่ะ หนามยังไม่คมเลย หนามไม่คมไม่ต้องปอกหรอก หนามยังอ่อนอยู่เลย อร่อย ฟักแม้วอะ แต่ไม่ชอบตรงหนามมันเยอะเนี่ย ต้องหาพันธุ์ที่ไม่มีหนามมาปลูก กินกี่วันเนี่ย กินคนเดียวผักเยอะเลย แต่ไม่เป็นไร ป้าชอบกินผักเล่น เหมือนเป็นอาหารว่างเลย เดินไปเดินมาก็มาหยิบผักกิน หั่นให้มันชิ้นเล็กๆหน่อยจะได้ตำง่ายๆค่ะ จะได้ตำแหลกง่ายๆ ไม่ค่อยเผ็ดหรอกเนี่ย พริกอ่อน ทำอาหารไปคุยไป วันนี้ออกข้างนอกไม่ได้ ฝนตก ตอนออกไปเก็บผักลืมว่าลืมอะไร ลืมดึงต้นหอมมา ไงจะออกไปได้อีกเนี่ย เลยไม่มีต้นหอมเลย เดี๋ยวจะวิ่งออกไปแล้วมั้ง ต้นหอม หอมป้อมมาด้วย มาใส่หอมหอม รีบ ช่วงนั้นฝนแรงไง เห็ดไม่ต้องหั่นมันเลย ชอบแบบชิ้นใหญ่ๆ ไม่ต้องหั่น เวลาตักใส่ปาก คือมีชิ้นเห็ดอะ ชอบแบบนั้น น้ำพริกเห็ด แจ่วเห็ดบ้านเฮานั่นน่ะ โอ้ สุกแล้ว มาค่ะ กินข้าวกับป้าอ้อ น้ำพริกเห็ด แจ่วเห็ด นึ่งผักค่ะ